بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หลังจากที่ในบทเรียนที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้กันไปถึงสิทธิและหน้าที่ นะครับที่จำเป็นสำหรับผู้ศรัทธาที่จะต้องมีต่อบรรดาศอฮาบะห์ และวงวานของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในบทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับเชคถามบอกว่ามันอัฟฎอลุศศอฮาบะติอิจมาลัน เชคถามบอกว่าศอฮาบะห์ท่านใดที่ประเสริฐที่สุดโดยสังเขปนั่นหมายถึงเมื่อเรารู้ว่าบรรดาศอฮาบะห์นั้นเป็นกลุ่มชนที่อยู่ในยุคที่มีความประเสริฐมากที่สุด คราวนี้เชคจึงถามเจาะจงและระบุลึกลงไปอีกว่าในหมู่บรรดาศอฮาบะห์นั้นบรรดาศอฮาบะห์ท่านใดที่มีความประเสริฐมากที่สุดนะครับเชคตอบบอกว่าอัฟฎอลุฮุมุสซาบิกูนัลอาวะลูนมินัลมุฮาจิรีนซุมมะมินัลอันซอรนะครับเชคตอบบอกว่าศอฮาบะห์ที่มีความประเสริฐมากที่สุดนั่นคือบรรดาศอฮาบะห์ที่เข้ารับอิสลามตั้งแต่ในยุคแรกๆนะครับฉะนั้นบรรดาศอฮาบะห์ที่ประเสริฐที่สุดคือบรรดาศอฮาบะห์ที่เข้ารับอิสลามตั้งแต่ในยุคแรกในที่นี้หมายถึงบรรดาชาวมุฮาญิรีนนั่นหมายถึงบรรดาศอฮาบะห์ที่เป็นคนที่อาศัยเดิมอยู่ที่นครมักกะฮ์ และก็ได้ทำการอพยพเดินทางไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นครมะดีนะห์ซึ่งบรรดาศอฮาบะห์ชาวมุฮาญิรีนหรือผู้อพยพเนี่ยมีอยู่ประมาณ100คนนั่นหมายถึงการอพยพไปยังนครมะดีนะห์ก่อนเกิดสงครามบาดัรนะครับมีอยู่ราวๆ100คนด้วยกันนี่คือกลุ่มศอฮาบะห์กลุ่มแรกที่มีความประเสริฐมากที่สุดในอิสลาม รองลงมาก็คือบรรดาศอฮาบะห์ที่เป็นชาวอันซอรนะหมายถึงบรรดาศอฮาบะห์ที่เป็นคนที่อาศัยอยู่ในนครมะดีนะห์ที่ให้การช่วยเหลือ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาศอฮาบะห์ชาวมุฮาญิรีนที่อพยพมายังนครมะดีนะห์ฉะนั้นในอิสลามถือว่าบรรดาศอฮาบะห์กลุ่มนี้แหละคือศอฮาบะห์ที่มีความประเสริฐมากที่สุดในอิสลามและดีที่สุดนะครับเพราะอะไรพี่น้องเพราะบรรดาศอฮาบะห์ทั้งชาวมุฮาญิรีนที่อยู่ในจุดสูงสุดเนี่ยรองลงมาคือศอฮาบะห์ชาวอันซอรเนี่ยเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่แรกเริ่มของอิสลามและเป็นผู้ที่เข้ารับอิสลามตั้งแต่ในยุคเวลาที่ผู้ศรัทธามีจำนวนน้อยและมุสลิมยังมีความอ่อนแอและยังเป็นบรรดาศอฮาบะห์ที่ได้เป็นผู้ที่กระทำความดีก่อนผู้อื่นนะครับให้การช่วยเหลือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติตามท่านรอซูลศรัทธาต่อท่านรอซูลช่วยเหลือศาสนาของท่านรอซูลและปกป้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและยังได้เสียสละทรัพย์สมบัติของพวกท่านไปในหนทางแห่งความดีงามอีกมากมายนะครับและยังมีความดีงามอีกหลายประการเดียวกันที่ทำให้บรรดาศอฮาบะห์กลุ่มนี้มีความประเสริฐเหนือบรรดาศอฮาบะห์ท่านอื่นๆนะครับ เชคผู้ตอบบอกซุมมะอะฮลุบัดรินรองลงมาก็คือบรรดาศอฮาบะห์ที่เข้าร่วมรบในสงครามบาดัรที่เกิดขึ้นในปีฮิจเราะห์ศักราชที่2หลังจากการอพยพไปอยู่ที่นครมะดีนะห์แล้วซึ่งมีจำนวนอยู่300กว่าคน315 317 319ตามรายงานที่ระบุถึงจำนวนที่แตกต่างกันนะครับรองลงมาก็คือซุมมะฟะอุฮุดนะครับ กลุ่มที่3นะครับรองลงมาจากบรรดาผู้ที่เข้ารับอิสลามในยุคแรกก็คือบรรดาศอฮาบะห์ที่เข้าร่วมรบในสงครามอุฮุดที่เกิดขึ้นในปีฮิจเราะห์ศักราชที่3นะครับซึ่งมีบรรดาศอฮาบะห์ผู้ศรัทธาเข้าร่วมด้วยกันทั้งหมด700คนด้วยกันนะครับฟะบัยอะตุรริดวานฟะมันบะอดะฮุมตามมาด้วยบรรดาศอฮาบะห์ที่ให้สัตยาบันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใต้ต้นไม้ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงพอพระทัยซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฮิจเราะห์ศักราชที่6มีศอฮาบะห์เข้าร่วมการให้สัตยาบันในครั้งนั้นในบางรายงานบอกว่า 1,400 คนในบางรายงานบอก 1,500 คนและอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นในอัลกุรอานบอกว่าละกัดรอฎิยัลลอฮุอานิลมุอ์มินีนอิซยุบายิอูนะกะตะฮตะชชะญะเราะห์อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงพอพระทัยบรรดาผู้ศรัทธาที่เมื่อพวกเขาให้สัตยาบันต่อเจ้ามุฮัมมัดที่ใต้ต้นไม้ฟะอาลิมะมาฟีกุลูบิฮิมและอัลลอฮฺตะอาลาทรงรู้ดีถึงสิ่งที่อยู่ในหัวใจของบรรดาศอฮาบะห์เหล่านั้นถึงความบริสุทธิ์ใจถึงความจริงใจที่มีต่อเจ้าและบรรดาผู้ศรัทธาและถึงความกล้าหาญที่จะปกป้องบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกันฟะอันซะลัสซะกีนะตะอะลัยฮิมวะอาซาบะฮุมฟัตฮันกอรีบาเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงประทานความสงบสุขลงมายังหัวใจของบรรดาศอฮาบะห์กลุ่มนั้นและอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้แจ้งและจะเตรียมรางวัลให้แก่พวกเขา ได้รับในวันเวลาอันใกล้นั้นหมายถึงชัยชนะที่ผู้ศรัทธาจะได้รับในเวลาหลังจากนั้นนั้นหมายถึงการพิชิตหรือการทำสงครามที่นครมักกะฮ์นั่นเองอัลลอฮ์บอกว่ามะกานิมะกะซีเราะตันยะคุดูนะฮาวะกานัลลอฮุอาซีซันฮะกีมาและอัลลอฮ์ตะอาลายังได้แจ้งข่าวดีว่าบรรดาศอฮาบะห์จะได้รับทรัพย์เฉลยอันมากมายซึ่งพวกเขาจะได้รับมันและอัลลอฮ์ตะอาลาทรงเดชานุภาพและพระองค์ทรงปรีชาญาณแปลว่าทรงรอบรู้ในทุกๆสิ่งและทุกๆเรื่องโดยเหตุนี้เองการให้สัตยาบันในครั้งนั้นจึงถูกเรียกว่าบัยอะตุลริฎวานเพราะเป็นการให้สัตยาบันที่ทำให้อัลเลาะห์ตะอาลาทรงพอพระทัยในบรรดาศอฮาบะห์เหล่านั้นและเชคก็กล่าวบอกว่าซุมมะมันอันฟะกะมินกับลิลฟัตฮิวะกาตัลอุลาอิกะดะรญะตุนอุลาอิกะอะซะมุดะรญะตันมินัลลซีนะอันฟะกูมินบะอดุวะกาตะลูวะกุลลวะอะดัลลอฮุลฮุสนาหลังจากนั้นคือขั้นที่รองลงมาจากบรรดาศอฮาบะห์ที่ให้สัตยาบันที่ใต้ต้นไม้ที่ฮุดัยบียะห์ก็คือบรรดาศอฮาบะห์ที่บริจาคทรัพย์สมบัติของพวกท่านไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนการพิชิตมักกะฮ์ในปีที่10 การพิชิตมักกะเกิดขึ้นในปีที่10ฉะนั้นบรรดาศอฮาบะห์ที่อยู่ในขั้นถัดมาก็คือศอฮาบะห์ที่บริจาคทรัพย์สินก่อนเกิดการพิชิตมักกะในปีที่10และศอฮาบะห์กลุ่มนั้นได้ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศอฮาบะห์กลุ่มนี้มีความประเสริฐรองลงมาได้ไหมครับมากกว่าบรรดาศอฮาบะห์ที่บริจาคทรัพย์สินและต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์หลังจากการพิชิตมักกะในปีที่10นั่นเองดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่าผู้ที่ได้บริจาคและได้ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ตะอาลาก่อนการพิชิตมักกะชนเหล่านี้พวกเขาอยู่ในฐานะที่สูงส่งณที่อัลลอฮ์ตะอาลายิ่งกว่าผู้ที่บริจาคและต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ตะอาลาหลังจากการพิชิตมักกะและอัลลอฮ์ตะอาลาทรงสัญญาว่าบรรดาศอฮาบะห์ทุกคนจะเป็นชาวสวรรค์นี่เป็นสัญญาอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกให้รู้ว่าศอฮาบะห์ทั้งหมดจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าว่าพวกท่านจะได้รับรางวัลที่เหลื่อมล้ำกันณที่อัลลอฮ์ตะอาลาขึ้นอยู่กับคุณงามความดีและความประเสริฐของสิ่งที่เราได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนั่นหมายถึงการเข้ารับอิสลามตั้งแต่แรกเริ่มของศาสนานั่นหมายถึงศอฮาบะห์ที่เป็นชาวมุฮาญิรีนรองลงมาชาวอันซอรรองลงมาบรรดาศอฮาบะห์ที่เข้าร่วมสงครามบาดัรรองลงมาศอฮาบะห์ที่เข้าร่วมสงครามอุฮุดรองลงมาคือบรรดาศอฮาบะห์ที่ให้สัตยาบันที่บัยอะตุรริดวานและรองลงมาก็คือผู้ที่บริจาคและต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ก่อนการพิชิตมักกะฮ์และรองลงมาก็คือบรรดาศอฮาบะห์ที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์และบริจาคหลังจากการพิชิตในนครมักกะฮ์นั่นเองฉะนั้นนี่แหละคือความประเสริฐนี่แหละคือความดีงามของบรรดาศอฮาบะห์นี่แหละคืออะกีดะห์คือหลักความเชื่อมั่นที่พวกเราทุกคนจะต้องเชื่อมั่นว่าไม่มีผู้ใดอีกแล้วที่จะประเสริฐในประชาชาตินี้ นอกจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรองลงมาก็คือบรรดาศอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม